บอกไว้บอกไว้ก่อน ให้ได้เล่นดีๆให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ
แบบเอาแบบสายยันข้าวตีกล่อง
เออ
เจ้าลองหาขา
แบบนี้แม่
มาใส่ ตีกล่องเลยนะ
ตก
จ้ะ มันแมนบ่ละลูกอาจารย์
แต่ว่ามีบัตรแข็งด้วยจ้ะ บ่ได้มีเสือขายแต่ว่ามีบัตรแข็ง
มีบัตรแข็ง
งานวันที่1ขายได้
โอ้ใครอยากร่วมทำบุญ
แมนจ้ะ
นะครับกับพ่อเอกแม่หน่อยน้องหญิงเนาะวัดหนองคูมาหน้างานทำบุญได้เลยแล้วก็รับบัตรแข็งชมหมอลำได้เลย
แมนจ้ะ
ครับบัตรราคาเท่าไหร่พ่อเอก
120
120เท่านั้นเองนะครับเป็นบัตรที่ระลึกความบ่
รุ่นรางวัลเลยนะ
รางวัลได้ด้วยไม่ต้องไปถึงหน้างานบัตรแข็งนี่คือได้รางวัลต่างหากจับรางวัลต่างหากแล้วก็ไม่มีหมดเวลาไม่มีสละสิทธิ์ได้แล้วได้เลย ไม่ต้อง
เป็นรางวัลอะไรเราพอจะแง้มได้ไหมรางวัลที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
รางวัลประกาศหลังงาน
บอกว่าเด็
อ๋อ
ว่าเด็บอกว่ามีทอง
คุ้มค่าแท้แน่นอนนะครับ
บ่ต้องไปลุ้นหนางานค่ะ
หรือว่าพี่น้องก็สะดวกมาหน้างาน
มีทองค่ะ
ทักได้บอกว่าเอก
บ่บอกจ้ะบ่บอก
ทักหาบาวทุ่นแล้วก็ทักหา ทางเพจก็ได้
ทางเพจพ่อแม่องหญิงนะครับแล้วก็เพจบาวทนเนาะ สำหรับ
พ่อนนท์จะเหมา กี่บัตรคะวันนี้
เอาจากบัตรดีนะกดดันที่เนาะบัตรนี่เนาะ
เอาเดี๋ยวนี้เรา
อุ้งอิงมาขายบัตรพ่อนนท์
ยังมาหาเปียดสายซื้อสองหากับสองมือหวานเนี่ย
แข็งแล้ว
นี่มาบอกบัตรแข็งกันในองค์หญิงท้องมาไลอยู่เนี่ยเปิดผมคือไปเห็นมาไลพ่อก็ไปเห็นมาไลหลานกันว่า ก็เลยบอกว่าให้พ่อใส่หนีไฟกับเชียงเสียงไปเลี้ยวก็เดินลูกเอ้ยสนุก
มาไหนเนาะ
เออไว้นี่แหละเนาะพ่อกำลังมัน
จักลาดเนาะ
โอ้ ให้ได้หลายๆเด้อจะได้ให้วิ่งจากลาดหนึงเนี่ยว่า
ขอได้10 ล้านได้บ่
ปีนี้เห็นปะ
ปีนี้สาธุสาธุให้พ่อนนท์มีเงินหลายๆพ่อได้ให้อีหลาจัก10 ล้าน
ดีแต่ว่ามื้อนี้ชวดนั่นแหละพ่อซื้อ2 5มันออก5 9
มันไปเลยไปแล้วนี่แจ้งแล้วพี่น้องจ้าแจ้งแล้ว
ไป
เมฆก้อนนี้เมฆก้อนนี้ออกไป
ไปแล้วไปแล้วมันไหลไป
เนี่ยแจ้งแล้วทางนี้แจ้งเลย
อันแต่เมื่อวานน่ะมันก็แจ้งอยู่ด้วยจ้ะ
วันนี้แดดคักๆเลยโอ้โหมืดหูมืดตาอยู่
พ่อเอกท่องคาถาเนี่ย
เรียกว่า
ยาเรามันดีอันนี้ยามันมาแห้ง
เรียกว่าสโลว์ยังก่อน
ไม่ไปติดหัวใจแล้ว
เป็นค่ายเป็นแก่งลานี่นี่กำลังมานะ
แจ้งยัง เอาเริ่มแจ้งคุณปิดครับ
แกงบ่ฮู้จักนอน
6 วัน 6 วันเริ่มมื้อนี้เลยพี่น้อง
แกงต่อเกือบ
ครับ รายวัน 119 บาทเท่านั้นเอง ที่เดิมมาไปเดิมครับที่สาวน้อยแฟนแฟน นะครับ
เอามาเที่ยวมื้อนี้ล่ะมาเขาเจ้าก็บ่มาถ่ายรูป
ผู้ใด
เพิ่นซื้อขนมอยู่บ่มื้อนี้ร้านค้าหลายเด้อลูก เดี๋ยว มื้อนี้ว่ามื้อนี้ล่ะฟ้าวมาเป็นหยังเขาเจ้าก็บ่มาถ่ายรูปล่ะ
<laughs> มือตั้งท่าเฝ้าๆมาเรื่อย
ขี่เลยงามไปพร้อมเด้อจ้ะ
ขี่เลยทางเขาไป
ๆไปพูดอ่ะกลับรถยากที่ยังไง
เขาไปจับอยู่ในโรงพัก
ปีกายนี่มันยังเป็นที่ดินอยู่ดิ รวมด้วยงานนี้ที่เราเซอร์ไพรส์รถพี่เพชรสหรัฐจำได้ไหม
จำได้ค่ะบูเขามาท่าน
เมนแล้ว
ผมจำได้แล้วเห็นหอพักอยู่
ย้ำมือแรกคนเต็มอยู่นี่กันแสดง
เห็นหอพักอยู่
มี ที่ว่าเอารถมาแล้ว รายวัน109 บาทอู้แอดมินไหม ทักทายเป็นภาษาแอดมิน
ทักทายเป็นภาษาแอดมิน
แอดมินที่ปันปัน น้องอะไรนะครับ เมียนไทยแอดมินคลิปนึง อันนี้ไทยจนเก่าแล้วเหรอเนี่ย ไทยไทยเนี่ย มีนาโน ยังพันมีแอดมินมีแอดมินปีนี่แหละ
ไม่บอก บอกไป
วันที่แล้วซื้อยังก่อนจ้าซื้อเล็ก
รอดไปมันก็จะคน โอ้ยนึกว่าจะสิบ่มาวงนึงแหละนะเห็นไปแต่ คนคิดฮอดล่ะมันน้ำตาถามหา เอามาทางนี้ก็จะหันไปทางคุณ ถ่ายรูปกับน้องได้นะคะ
ยิ้มหน้าหวานเนี่ย
มาทวงมาว่า กล่องหนึ่งลงกล่องหนึ่งขึ้นจะต่อไปกูยีหาเมียกันแล้ววะ
เดี๋ยว
เดี๋ยว พ่อกานชัยจะเอาเมีย เรามาพอนนเมีย พอนนลงปั๊บแม่บีขึ้นต้องสิแม่เรา เอาเมียกันแล้ววะ
เสียเพิ่นนะหาเดียวดาพนะ
สิเศร้าล่ำปีนึง
กล้าบ่ล่ะ
เอาแล้วไอ้หยังบัดนี้นี่คัน
เราก็เปลี่ยนกันแหมมาเปลี่ยนกันแหม
บ่คันพ่อมีเมียลูกสิเศร้าล่ำแหม
เออเอา
พ่อเสียเมียมาไทยอีหยังสั่นบัดนี้นี่
ครับเอาผัวดิ
แล้วเนาะ
เนาะ
ครับเอาผัวดิ
รับผัวดิ
รับต่อ
รับต่อบ่
รับต่อคือละสองเที่ยงสิ
โอ้ยไปหาขีดต่อตอนนี้ก็น้ำท่วมเชียงรายอยู่
เออแมนจะไปหาคิดมันเรื่องเป็นไปบ่ได้หลาย
ส่งเงียมาอีกแล้วส่งน้องเปีย
เบิ้งเจ้าเบิ้งแต่ช่องที่เขายังสลับกัน
แม่
เจ้าก็ต้องเอาละ
เพิ่นบ่เนี่ยช่องนี้ก็สนิทกัน เป็นสิวบ่
เราแปลให้เรา
ได้แล้วก็แปล
บ่ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เพื่อนพ่อเอกลองเขาเล่าเสียอยู่ว่าที่บ้านแม่
ไอ้ที่ใช้ว่าผู้บ่าวสิมาก่อนใช่ไหม
อ้าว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 ไอ้จี้ ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ
จู
บอกมาเด้อลูกสาวกูเนี่ย
อุ้ย
อ๋อตกลงนี่ที่จะมีมารับกัน
จะเหมาไปเลยก็ได้
ต้องแป๊บไปใจป่ะ ไปได้จ้ะ ไม่รถไป
เพื่อนนี่นอนปวด
โอ้ยโอ้ย
นี่หางเอ้ยว่ะ
ที่นี่ว่ะเดี๋ยวก็มาถ่ายคลิปไง
โอ้ยน้องแก้วมาแอดมิน